พูดตรงๆเลยนะฉันเนี่ยเคยสัมภาษณ์ดุ๊กดนุพรตอนสมัยที่ดุ๊กดนุพรเนี่ยกำลังจะมาลงสสสมัยแรก กูไม่เคยคิดเลยว่า ดุ๊กดนุพรเนี่ย พ่อเป็นคุณหมอ แม่ก็เป็นคุณข้าหลวงเก่า กูไม่เคยคิดเลยว่าดนุพรปุณกันเนี่ยจะเป็นคนที่มีความคิดสั้นแค่คืบแบบนี้ไม่เคยคิดเลยจริงๆถ้าอยากจะอยู่พรรคเพื่อไทยต่อเนี่ยควรจะถอยออกมาได้แล้วแต่ปรากฏว่าดุ๊กดนุพรอยู่พรรคเพื่อไทยมาประมาณ10 กว่าปี ไม่มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตอะไรเลยแต่ยังอยู่ต่อ งงมากค่ะเป็นน้องรอนบ่อน แถลงข่าว เกี่ยวกับ ความสะทันสั่นสะเทือนเลื่อนลั่น ว่า รัฐบาลพรรคเพื่อไทยตุ้งติ้งสดิ้งสีนายกรัฐมนตรีได้มีผลงานอันโอชะนั่นคือมีการออก บัตรประชาชนให้กับคนต่างด้าว ไม่ว่าจะเป็นเขมรพม่ามอญลาวทั้งหมด 400,000 คน โอ้กู my god กูไม่น่าเชื่อเลยว่าคำพูดตรงนี้จะออกมาจากรัฐบาลอีตุ้งติ้งสดิ้งสีขี้หมาหมกและมันก็ออกมาแล้วด้วยและทั้งหมดเป็นผลงานของกระทรวงมหาดไทย มหาดไทยจะเป็นยุคตุ้งติ้งสดิ้งสีหรือว่าจะเป็นมหาดไทยในยุคเศรษฐีอนุทินหรือว่าจะเป็นมหาดไทยอะไรก็ตามแต่พวกมึงรัฐบาลต้องรับผิดชอบร่วมกันเลย พวกมึงเคลมนักเคลมหนาว่าเป็นผลงานของพรรคเผื่อควายมึงก็เคลมไปด้วยว่าตอนนี้พรรคเผื่อควายได้มีการออกนโยบายและนโยบายนั้นสำเร็จแล้วนโยบายเกี่ยวกับการแจกเงินแจกทองนโยบายเกี่ยวกับการแจกดิจิตอลไม่สำเร็จนโยบายเกี่ยวกับอันอื่นไม่สำเร็จแต่สำเร็จนโยบายเดียวที่กำลังสำเร็จแล้วแล้วก็จัดการแล้วนั่นคือนโยบายการออกบัตรประชาชนให้กับคนต่างด้าว 400,000 คนในรัฐบาลตุ้งติ้งสดิ้งสีแพทองธารตอนนี้อะไรก็ได้ไม่เอากี้กี้คืออะไรวะทักกี้ไม่เอาตู้ ตู้คืออะไรวะไม่เอาอองแอง ไม่เอากี้ ทักกี้ไม่เอาตู้บิ๊กตู่ไม่เอาอองแองอองแองคืออุ้งอิง อ๋อมึงเอาอยากจะเอาไอ้เท้งเหรอ ไอ้เท้งแซ่เท่งอะนะ โอ้ ไอ้เท้งแม่งล่าสุด บอกมาว่าการจัดการปัญหากัมพูชาอย่าให้อำนาจทหารจนมากจนเกินไปเท่านั้นแหละชิบหายเลยถ้าอย่างนั้นไอ้เท้งถือ ไอ้เท้งเก้งมึงก็พาไอ้พิธาหนึ่งคนพาไอ้โรมหนึ่งคนพาไอ้วิโรจน์หนึ่งคนแล้วก็มึงด้วยทั้งหมด4คน4แม่ทัพมึงไปเลยจัดการชายแดนกัมพูชามึงไปนั่งตะลุยบุยอยู่เลยไปมึงไปนั่งไปมึงไปนั่งเจรจาไปมึงไปเลยมึงไปสิไป อีสึงตึงไปสิไป ไอ้พวกที่มึงเนี่ยทั้งพรรคมึงเนี่ยมีคนเกณฑ์ทหารแล้วก็หนีทหารกี่คน ครึ่งพรรคมึงอะหนีทหารไปแล้ว สมาชิกพรรคมึงร้อยสมาชิกพรรคพวกมึงอะไอ้เท้งพวกมึงอะหนีทหารไปกว่าครึ่งประเทศอะไปเลย มึงไปรบเลย มึงไปอยู่ตรงประจำชายแดน ปราสาทตาเมืองตดตาเมืองทม สามเหลี่ยมมรกตแล้วก็ปราสาทตาเมืองควายปราสาทนะต่างๆมึงไปเลยค่ะ ในระยะ 200 กว่ากิโล มึงไปเลยค่ะ ตรง 200 กว่ากิโลตั้งแต่จังหวัดอุบลจนถึงจังหวัดตราด มึงไปเลยค่ะ200-300 กิโล มึงอยากให้ทหารก็ต้องเสียเลือดเสียเนื้อเลย พวกมึงนั่นแหละ พวกมึงต้องไปไอ้พวกหนีทหารทั้งหลาย ทหารเนี่ยเขารักษาแผ่นดินไว้ให้สืบเนื่องจากบรรพบุรุษ แต่พวกมึงเป็นเจ๊กมาจากไหนก็ไม่รู้ มานั่งพูดสี่พูดแปดพูดสี่พูดแปดพูดไม่รู้เรื่องอีสึงตึง พ่อแม่โคตรเง่าสักการะเป็นเจ๊กมาจากไหนก็ไม่รู้ ไม่สำนึกในบุญคุณข้าวแดงแกงร้อนประเทศสยาม โอเคนะไอ้เจ๊กตื่นไฟมึงไปไกลๆขึ้นใครจะมีมก็มีมใครจะดราม่าก็ดราม่ามึงฟาดมากูฟาดกลับแค่นั้นแหละเวลามึงฟาดมาเนี่ยมึงนั่งรอ มึงนั่งรอกูด้วยกูยังอ่านไม่ทันเห็นเมื่อไหร่ที่มึงฟาดมามึงนั่งรอกูแป๊บนึงเดี๋ยวกูฟาดกลับเองบางทีกูก็งงว่าระหว่างมึงกับธนาทวยเนี่ยคนไหนคือมึงคนไหนคือธนาทวยหน้ามึงกับหน้าธนาทวยแม่งโคตรเหมือนกันเลยไอ้เท้งนี่เนี่ยพอได้รัฐมนตรีนามสกุลจึงรุ่งเรืองกิจไป2คนสปอนเซอร์พรรคมึงใช่ไหมพรรคประชาชนมีสปอนเซอร์เป็นจึงรุ่งเรืองกิจใช่ไหมกูถามว่าใช่ไหมสปอนเซอร์พรรคมึงใช่ไหมกูถามว่าใช่ไหม แล้วเสร็จแล้วจึงรุ่งเรืองกิจก็เป็นรัฐมนตรี2คนทั้งอาทั้งหลานใช่ไหมกูถามว่ามึงว่าใช่ไหมนี่เองใช่ไหมที่ฝ่ายค้านที่นำโดยพรรคประชาชนพรรคกุ๊กไก่ พรรคก้าวหน้าก้าวไกลก้าวไปไหนก็อะไรก็ใดก็ตามไม่ได้มีการตรวจสอบแพทองธารแล้วไม่เอาข้อผิดทั้งหมดที่มีการอภิปรายแพทองธารไปยื่นต่อปปช.ไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะอ้างหน้าอ้างหลังอ้างอะไรก็ตามแต่มึงไม่ยื่นเป็นเพราะว่ามึงเนี่ยฮั้วกันกับแพทองธารใช่หรือไม่ฝ่ายค้านทำหน้าที่ ประชาชนเนี่ยก็ต้องพอใจถ้าฝ่ายค้านทำหน้าที่ฝ่ายค้านไม่ไปฮั้วกันกับพรรครัฐบาลกูถามว่าเมื่อฝ่ายค้านทำหน้าที่ในการตรวจสอบแทนประชาชนสิ่งที่ประชาชนอึดอัดขัดใจมึงไปพูดแทนนี่กูถามว่ามึงได้ไปพูดแทนประชาชนที่เขาอึดอัดขัดใจไหมอีสึงตึงอีควายสตวง